นาจาสองใช้คน ห้าพัน คนนะครับในการเขียนนะฮะเขียนการ์ตูน <laughs> เขียนการ์ตูน ห้าพัน คน ลงทุนไป สามพัน ล้านหยวน สามพัน ล้านหยวนก็หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เยอะมากนะครับ ค่าใช้จ่ายในการสร้างหนังการ์ตูนเรื่องนึงมันโอ้โหมันกองกันเป็นภูเขาเลย หนังฮอลลีวูดเนี่ยเข้ามาในประเทศจีนคงจะไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะ ห้า เรื่องที่ฉายทำเงินในช่วงตรุษจีนทั้งหมดเป็นหนังจีนหมดครับ ไม่มีหนังฮอลลีวูดเข้ามาเลยครับ ประเทศจีนได้เปลี่ยนไปแล้ว คือ Soft Power ของจีนนี่มันแรงมากตอนนี้ คนจีนเนี่ยรักชาติรักวัฒนธรรมตัวเอง ดีใจครับที่ได้ไปดูหนังจีนในประเทศจีนเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มีความสุขมากที่ได้เห็นการ์ตูนจีนพัฒนา หลังจากที่ สิบห้า ปีที่ผ่านมาผมได้ไปสัมผัสแอนิเมชันที่ประเทศจีน ตอนนี้เฉินตูสตูดิโอโคโค่สตูดิโอเนี่ยกลายเป็นอันดับหนึ่งของจีน และคิดว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนักเขียน สี่พัน คน ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Soft Power ของจีนนะฮะซึ่งเป็น Soft Power ที่เรา รู้ว่ามันเกิดจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศจีน ห้าพัน ปี ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ห้าพัน ปีนะครับ หลังจากที่ไปเดินดู museum หลายๆแห่งมาแล้วรู้สึกหรือว่าไอ้ museum แต่ละแห่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับ มีประเทศเล็กประเทศน้อยเต็มไปหมด ผมก็เลยอยากจะไปศึกษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ผมผ่านไปที่ศูนย์การค้าหนึ่งผมก็เห็นนาจาสองยังอยู่นะครับผมก็เลยเข้าไปดู พอเข้าไปดูปุ๊บผมก็รู้สึกโอ้โห นี่ของจริงอ่ะประวัติศาสตร์ของจริงอ่ะเพราะว่ามันเป็นเทพนิยายที่ รวบรวมนะฮะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาพของ ประวัติศาสตร์ของจีนเข้าไปรวมด้วย แล้วก็มีวัฒนธรรมด้วยนะฮะนาจาสองตอนนี้ทำเงินถึง หกพัน ล้านหยวนเขาว่าจะทำเงินถึง หนึ่งหมื่น ล้านหยวนนะครับใน ช่วงต่อไปนี้ค่อยๆสะสมกันไปจากต่างประเทศจากอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้ หกพัน ล้านหยวนนี้เลยไปแล้วนะครับ ประมาณการว่าจะได้ หนึ่งหมื่น ล้านหยวน ผู้กำกับชื่อเจียวจือเจียวจือแปลว่าเกี๊ยวฮะเกี๊ยวเกี๊ยวก็คือที่เรากินนี่แหละฮะเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวแห้งอะไรพวกนี้นะฮะ อายุ สี่สิบห้า ปีครับเขาชื่อหยางอี้นะครับชื่อจริงเนี่ยคนเขียนบทด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของสตูดิโอที่เรียกว่าเฉินตูโคโค่การ์ตูน เดิมทีคนนี้ก็เป็นคนธรรมดานะครับที่เรียนทางเภสัชศาสตร์มาแล้วก็จบมหาลัยมาแล้วก็ไม่ทำงานอะไรก็ไปอยู่บ้านเฉยๆครับเกาะแม่กินครับแล้วแม่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะอะไรทราบไหมครับว่าแม่เขารู้ว่าลูกชอบอะไรทำอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะฮะให้โอกาสเต็มที่ในการศึกษาแอนิเมชันผมย้อนประวัติศาสตร์เรื่องแอนิเมชันไปนิดหนึ่งนะผมเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะผมได้เดินทางมาที่เมืองเฉินตูนะครับกับคณะเชียงใหม่คณะหนึ่งนะที่เรียกว่าคณะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมงาน แสดงสินค้าที่เฉินตูเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาเฉินตูนะครับแล้วก็ติดใจครับติดใจมากเลยแล้วก็มาอีกมาอีกแล้วก็มาอีกนะฮะเป็นสิบครั้งนะครับที่ผมมาเฉินตูแล้วผมก็เลยได้รู้จักอาจารย์กวนที่มหาลัยเฉินตูท่านก็ได้ชวนผมไปที่มหาลัยเฉินตูนะฮะไปชมฮะ ไปชมสิ่งที่เรียกว่าภาควิชาแอนิเมชันที่เพิ่งตั้งใหม่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วที่มหาลัยเฉินตูตอนนี้ผมตกใจมากเลยนะครับผมมาเห็นเจ้าของสตูดิโอแอนิเมชันเฉินตูโคโค่การ์ตูน สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยแอนิเมชันมันพัฒนาไปถึงไหนเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกผมว่าเขารับนักศึกษาใหม่เพิ่งเปิดครับสามร้อยคนครับแล้วเข้ามาทำแอนิเมชันเฉพาะ และทำจริงด้วย ไปรับงานจากฮ่องกงมาแล้วรับนักศึกษานักศึกษามาทำงานจริงครับ แล้วก็ส่งงานไปที่ฮ่องกงครับ แล้วไปให้ดิสนีย์นะฮะ ดิสนีย์เป็นคนจ้างฮ่องกง แล้วฮ่องกงมาจ้างต่ออีกทีที่มหาลัยเฉิงตูนะครับ สิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วจากการที่ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้เพาะบ่มเพาะคนขึ้นมานะฮะด้วยระบบแอนิเมชัน นาจาสองใช้คน ห้าพัน คนนะครับ ในการเขียนนะฮะ เขียนการ์ตูน <laughs> เขียนการ์ตูน ห้าพัน คน ผมก็ถามว่าไอ้สามร้อยคนนี่ผมเข้าไปเห็นคอมพิวเตอร์ร้อยกว่าเครื่องนะฮะ ที่เรียงกันเป็นตับเลย แล้วก็มีนักศึกษาทำงานเกี่ยวกับแอนิเมชันคือวาดรูปแอนิเมชันอยู่เขาก็ให้ดูการวาดรูปนู่นนี่นั่นนะครับ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ เพิ่งเปิดนะครับ เป็นภาควิชาที่เปิด และภาควิชานี้แหละครับ ไปเดินทางไปไปที่เชียงใหม่ ไปร่วมมือกับมช.เปิดภาควิชาแอนิเมชันที่มช.ครับ ตอนนี้ก็ยังมีภาควิชาแอนิเมชันอยู่ครับ ที่มช.คณะวิทยาลัยสื่อศิลปะและเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งผมลูกชายผมก็เรียนที่นั่นนะครับ อันนี้สิ่งที่เลยก็มาเลยก็มีความผูกพันกับผมเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ในการที่จะมีคำเรียกว่า ประวัติความเป็นมาของแอนิเมชันจีนเนี่ยมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งมาก ผมก็เลยมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยความคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจมาก เพราะว่าสมัยก่อน สิบห้า ปีที่แล้วมาดูเนี่ยเขายังวาดการ์ตูนแบบใช้คอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆนะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ สเปคเก่าๆ ผมยังจำได้อยู่ว่าคอมพิวเตอร์มันรุ่นเก่า แล้วก็ค่อยๆเขียนทีละรูปละรูปขึ้นมานะ ใช้แรงงานมหาศาลนะครับ การที่นายเจียวจือเนี่ย ก็คือนายเกี๊ยวน้ำเนี่ยมีความสนใจทางด้านคอมพิวเตอร์และกราฟิก แล้วก็ผลิตแอนิเมชัน สาม ดี ขึ้นมาเนี่ยเขาใช้ความพยายามอย่างมหาศาลนะครับเขาจบมหาลัยมาแต่เขาไม่ทำงานนะครับเขามาเรียนคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเอง ไม่เคยจบที่ไหนมานะครับจบเภสัชศาสตร์ แล้วก็มาเรียนด้วยตัวเองนะครับแล้วก็สามารถสร้างสตูดิโอขึ้นมา แล้วก็ทำเรื่องนาจาหนึ่งนะซึ่งโด่งดังมากเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ทำนาจาสองขึ้นมาทำเงินถล่มทลายเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของแอนิเมชันในประเทศจีนนะครับนาจาสองนี่เป็นบริษัทสองบริษัทที่ร่วมกันทำนะคือเฉินตูโคโค่การตูนกับกวางกวางกรุ๊ปนะครับซึ่งทั้งสองบริษัทก็เป็นของนายเจียวจือนี่แหละครับก็คิดดูสิฮะว่านายเจียวจือเนี่ยจะจะได้รับเงินแค่ไหนเพราะว่าเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยถ้าเป็นส่วนแบ่งของกำไรเนี่ยโรงภาพยนตร์จะได้ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะบริษัทภาพยนตร์ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นค่าใช้จ่ายอีกค่าโฆษณาค่าอะไรค่าอะไร presentation อะไรก็ว่าไปนะฮะฉะนั้นนายเจียวจือจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเจียวจือไม่ได้เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็มีนายทุนมีอะไรเนาะลงทุนไป สามพัน ล้านหยวน สามพัน ล้านอยู่ก็หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทมันเยอะมากนะครับค่าใช้จ่ายในการสร้างหนังการ์ตูนเรื่องนึงมันโอ้โหมันกองกันเป็นภูเขาเลยฉะนั้นลองคิดดูสิฮะว่าปกติผู้กำกับคนหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ส่วนแบ่งการตลาดกับหนังเรื่องนึงเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่านายเจียวจือนี่เป็นทั้งผู้กำกับและเป็นเจ้าของสตูดิโอด้วยเขาก็ได้รับเงินโอ้โหมหาศาลนะครับเขาก็เลยคิดว่าเจียวจือตอนนี้รวยแล้ว <laughs> เป็นมหาเศรษฐีแล้วนะครับเพราะเขายังได้รายได้จากลิขสิทธิ์หนังด้วยนะครับสิทธิออนไลน์เขาก็ได้นะครับเพราะเขาเป็นเจ้าของหนังนะครับเขาไม่ได้เป็นผู้กำกับอย่างเดียวเขาเป็นเจ้าของหนังด้วย นาจาเขาเรียกว่านิยายสำหรับเทพนิยายสำหรับเด็กนะฮะ ที่ทะเลเหนาไห่ทะเลที่ทะเลที่อยู่ของเทพมังกรนะครับแล้วก็มันเป็นหนังที่เป็นภาคสองภาคแรกเขาก็ดีสร้างดีมากภาคสองก็เลยเคยมันมีคนติดตามดูเพราะว่าภาคหนึ่งเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่เขาเขาบอกว่ามีคำเด่นของหนังเลยก็คือ Warming Yu Wo ปุอิวเทียนก็แปลว่าฉัน โชคชะตาของฉันอยู่ที่ตัวของฉันเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับฟ้าฟ้าไม่ได้ลิขิตโชคชะตาฉันฉันลิขิตโชคชะตาของตัวเองนาจาสองเป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งปัจจุบันรายได้นี่ก้าวกระโดดเป็นอย่างมากนะครับเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งได้ประมาณสองร้อยสี่สิบแปดล้านดอลลาร์นะครับในช่วงที่ฉายในช่วงตรุษจีนนะครับ เราก็เลยมองว่า หนังเรื่องนาจาสองนี่จะเอาชนะ Better of Lake ฉางจินได้ไหมก็คือหนังที่ทำเงินสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งประวัติการเลยนะครับได้ทำเงินได้ทั้งหมดเก้าร้อยสิบสามล้านดอลลาร์ซึ่งดูแนวโน้มแล้วนาจาจะชนะครับนาจาสองจะชนะทำไมนาจาสองมันถึงประสบความสำเร็จเขาก็วิเคราะห์มานะครับว่าเป็นการ์ตูนที่มีภาพสวยงามมากน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากโดยเฉพาะฉากเกี่ยวกับน้ำโดยความที่นาจาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทพนิยายที่ให้ความเคารพความรู้จักกับประชาชนชาวจีนเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมันคือวัฒนธรรมจีน ทำหนังเพื่อคนจีนโดยคนจีนไม่จำเป็นต้องเกี่ยวอะไรกับตะวันตกนะฮะคนจีนดูก็รวยแล้วไม่ต้องขายตะวันตกนะครับไม่แล้วตะวันตกก็ไม่ต้องมาฉายเรื่องไทยเพราะว่า คนจีนดูแล้วก็ไม่เก็ตไม่อินนะครับไม่เหมือนหนังจีนที่เขามีมุกตลกแบบจีนๆนะฮะมีประวัติศาสตร์จีนสอดแทรกเข้าไปการแต่งกายวัฒนธรรมการกินอะไรก็เหมือนกับเขาชีวิตประจำวันของเขาเขาก็เลยรู้สึกอินมากกว่านะฮะ เทคนิคการทำงานของจีนการทำการ์ตูนของจีนเนี่ยมันก้าวหน้าเร็วมากนะฮะมันก้าวล้ำดูภาพฉากน้ำที่สวยงามนะฮะดูลายการ์ตูนนะฮะที่มันเป็นกราฟิกที่ยังคงความเป็นจีนอยู่นะฮะ เน้น การ์ตูนไม่ต้องสมจริงเกินไปไม่ต้องเหมือนคนเอาว่าเหมือนการ์ตูนน่ะแต่ว่ามันเป็นการ์ตูนที่สวยงามแล้วก็การเคลื่อนไหวธรรมชาตินะฮะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า หนังฮอลลีวูดเนี่ยเข้ามาในประเทศจีนคงจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วเพราะห้าเรื่องที่ฉายทำเงินในช่วงตรุษจีนทั้งหมดเป็นหนังจีนหมดครับไม่มีหนังฮอลลีวูดเข้ามาเลยครับไม่สามารถทำเงินได้เลยครับหนังจีนสามารถทำรายได้ถล่มทลายมากกว่าหนังฮอลลีวูดอีกนะฮะบ็อกซ์ออฟฟิศช่วงหนังจีนช่วงตรุษจีนทำลายสถิติมหาศาลทุกๆเรื่องเลยนะครับ เรื่องอันดับหนึ่งคือนาจาสองอันดับสองก็คือเรื่องเกี่ยวกับไชน่าทาวน์ผมไม่รู้ภาษาจีนมันชื่ออะไรแต่มันเป็นเรื่องนักสืบแล้วกัน Inspector แล้วกันนะฮะไชน่าทาวน์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะในซานฟรานซิสโกเป็นเรื่องที่สองเรื่องที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับเทพนะฮะเทพอันหนึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยไม่รู้นะแต่อันที่สี่เนี่ยผมรู้ครับมันเรื่องมังกรหยกนะฮะ เซอร์เตียวอิงสวงนะฮะฉะนั้นซึ่งซึ่งหนังเรื่องนี้ใครๆก็รู้จักในประเทศไทยเพราะมันเป็นมังกรหยกภาคหนึ่งนะครับเราจะอ๋อเนี่ยผมเจอแล้วครับ Creation of the God ก็คือหนังทำเงิน อันดับสามนะฮะ Demon Forge อันนี้ผมก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่มันเป็นของจีนนะครับ ก็เป็นเรื่องนึงเกี่ยวกับพวกเทพพวกอะไรนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไปสนใจดูนะครับ หลังจากที่เราดูแอนิเมชันนาจาสองแล้วเนี่ย ตอนท้ายของเรื่องเนี่ยมันยังไม่จบ มันยังมีภาคสามต่อไปอีกนะฮะ ตอนนี้ภาคสามเนี่ยเกี่ยวจือเนี่ยเขาก็มีเงินแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ต้องมาอาศัยนายทุนแล้วนะครับ เขาก็มาสร้างเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ คือที่ผ่านมานาจาหนึ่งนาจาสองเนี่ยเขาต้องใช้ยืมเงินไม่ใช่ยืมเงิน ให้ผู้ลงทุนมาลงทุนแล้วเอากำไรนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาได้ตอนนี้ก็คือกำไรจากการสร้างหนัง แล้วก็ให้กำไรแบ่งสัดส่วนให้กับผู้ลงทุนด้วยนะครับ ฉะนั้น ก็เลยมีเหตุผลว่าสองภาคแรกเนี่ยก็เป็นผลงานที่เขาไม่ได้ลงทุนเอง แต่คิดว่าภาคสามนี่เขาจะลงทุนสร้างเอง เพราะหนังเรื่องนึงใช้เงินเป็นหมื่นล้านอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ทำให้เราคิดว่านายทุนเนี่ยมีส่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เขาบอกว่าที่ทำให้หนังเลว <laughs> คือเขาพูดอย่างนี้นะครับ นายทุนเนี่ย มันเร่งรัดงานเหลือเกิน มันไม่รู้จักความปราณีตเลย มันจะเอาให้เสร็จให้ได้ บอกลงทุนไปตั้งหลายปีแล้วเงินยังไม่ได้คืนเลย เกี่ยวจือก็บอกว่า เฮ้ย งานปราณีตอ่ะ สร้างหนังทีนึงเรื่องนึง สี่ห้า ปีอ่ะ ใช้คน สี่พัน คนวาดรูปอ่ะ วาดแต่ละรูปแต่ละรูปอ่ะ คุณคิดดูแล้วกันอ่ะ มันใช้แรงงานมากขนาดไหนอ่ะ แล้วมันนายทุนไปเร่งรัดงานอ่ะ ออกงานออกมาห่วยอ่ะ รีบคืนทุนเกินไปอ่ะ ทำให้เขา ไม่อยากทำงานกับนายทุนที่ทำงานแบบสุกเอาเผากินนะฮะ ปัจจุบันเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เราทำเองดีกว่านะฮะ ฉะนั้นเขาก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ที่ช่วงที่ผ่านมานาจาสองเขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาขาดแคลนทรัพยากรทุกอย่างเลย ทั้งเงินทุนทั้งอะไร แล้วต้องไปกู้ยืมเงินมา ต้องไปหานายทุนมานะฮะ มัน จะต้องได้รับการสนับสนุนจากโรงภาพยนตร์สถานบันเทิงอะไรที่จะต้องช่วยสนับสนุนเขาร่วมโปรโมทเพื่อให้มีการลดความเสี่ยงนะครับ โครงการเขาน่ะภาคแรกนะครับ สองศูนย์หนึ่งห้า สี่ปีครับ เอามาเสร็จที่ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะ กว่าจะได้ออกภาคแรกนะฮะ ภาคสองใช้เวลาอีกห้าปีกว่า นะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่ต้องได้รับความกดดันจากนายทุนมา สิบ ปีอ่ะ สร้างภาคหนึ่งภาคสองอ่ะ คือภาคหนึ่งมันไม่ทำเงินมากไง มันก็ไม่ได้กำไรเยอะไง แต่ภาคสองเนี่ยมันทำเงินมหาศาลไง ฉะนั้นสิ่งที่เขาได้มาคือ สิบ ปีที่ได้รับความกดดันจากนายทุนเยอะมากเลย ตอนนี้เขาปลดปล่อยแล้วครับ เขามีเงินพอที่จะสร้างภาคสามเอง แล้วนี่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ ทำไมเขาชื่อเจียวจือ ทำไมเขาชื่อเกี๊ยวน้ำ เขาบอกว่าคุณดูหน้าเขาสิ มีรูปให้ดู เขาหน้าเหมือนเกี๊ยวน้ำมากเลย ใครๆก็บอกอย่างนั้นนะ แล้วเขาไม่พอนะครับ เขาชอบกินเกี๊ยวน้ำมาก แม่ทำให้กินบ่อยมากทุกวันน่ะ จนเขาเป็นหน้าเป็นเกี๊ยวน้ำไปเลย เขาก็เลยใช้ชื่อเกี๊ยวน้ำเป็นชื่อของเขาในการเป็นผู้กำกับ แต่จริงๆชื่อจริงเขาไม่ใช่ชื่อ ชื่อเกี๊ยวน้ำ เขาชื่อหยางอี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกี๊ยวน้ำเป็นเนี่ย เขาไม่ได้ประกอบอาชีพเภสัชกรเลยนะฮะ เขาเป็นนักวาดรูปครับ ตั้งแต่จบมาอายุ ยี่สิบสาม เนี่ย เขาไม่เคยเป็นเภสัชกรเลย ตอนนี้เขาอายุ สี่สิบห้า แล้วครับ ฉะนั้นการทำงานของเขาก็คือ วาดรูปการ์ตูนอย่างเดียวมาตลอดนะครับ จนได้ดีขนาดนี้ และสิ่งที่เขาภูมิใจมากคือทีมงานเขาไม่มีคนต่างชาติแม้แต่คนเดียว ทุกคนเป็นคนจีนหมด ทุกคนเป็นคนจีนที่มีความรักในการ์ตูนแล้วมาเขียนรูปหมด เขาอยากให้ผู้ชมสัมผัสวัฒนธรรมจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผู้ชมออกจากหนังไปแล้วเนี่ย อยากลงหนังไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็พูดเสียงเดียวกันแล้วว่าไม่ผิดหวังคุ้มค่ามาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าฉากสุดท้าย ร้องไห้นะฮะ มันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากครั้งเป็นหนังการ์ตูนพอดี ฉากสุดท้ายมันเศร้าจริงนะฮะ คือคือแม่เขานะเสียชีวิตจากการปกป้องลูกนะครับ ก็เลยทำให้หนังมันมีฉากเศร้า มีฉากตลก มีฉาก ลบ โอ้โห มันลบกันขนาดแบบแอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้ ลบกันแบบ มันไม่มีเลือดท่วมจอนะครับ เพราะมันเป็นการ์ตูน แต่ว่ามันเป็นฉากที่แบบอลังการแล้วกัน มันไม่ได้ทำให้แบบ โอ้โห มีความโหดร้ายเลยนะ มันการลบการ์ตูนอ่ะ ลบแบบสัตว์ประหลาดลบกันอ่ะ มันไม่มีใครตายอ่ะ มันลบกันจริงแต่ไม่มีใครตายอ่ะ คุณเชื่อไหม อันนี้คือสิ่งที่ผม อยากจะบอกว่าประเทศจีนได้เปลี่ยนไปแล้ว คือ Soft Power ของจีนนี่มันแรงมากตอนนี้ มันแรงก็คือว่ามันทำให้คนจีนเนี่ยรักชาติ รักวัฒนธรรมตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มี ประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีเกียรติภูมิ มีความรัก ในวัฒนธรรมนะฮะ สิ่งที่เราจะอยากจะเน้นอย่างยิ่งก็คือประเทศจีนเนี่ยได้ฟื้นตัวเอง เป็น Soft Power ใช้ Soft Power ไม่ใช้ Hard Power ในอดีตเนี่ยเขาขายแต่สินค้าที่เป็นชิ้นเป็นอันขายเป็นล้านล้านชิ้นขายราคาถูกตัดต้นทุนให้ต่ำ ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ เขามาขายสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี ขายสมอง มาขายบริการท่องเที่ยว มาขายบริการเกี่ยวกับแอนิเมชัน ภาพยนตร์ที่มีความแตกต่าง คืออย่าลืมนะว่ามันแตกต่างกับตะวันตกเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ถ้าคุณเห็นเนี่ยความเป็นจีนกับความเป็นตะวันตกนี่มันอยู่สุดขั้วกันเลยดังนั้นคุณจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าความ soft ของมันนะฮะ ไม่เชื่อคุณไปดูหนังเรื่องนาจาสอง คุณจะเห็นความเป็นจีนสูง ผมดูภาคภาษาจีนเนี่ย ผมก็ เข้าใจยากมากเลยอะว่ามันเรื่องอะไรอะนะฮะ แต่ผมก็ยังสนุกกับมัน เพราะว่ามันเป็นฉากที่แบบอลังการมาก แล้วมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนนะฮะ เทพแต่ละองค์นะฮะ การเจอเทพเนี่ย เทพนี้มีความหมายว่ายังไง เทพนี้มีความหมายว่ายังไง มันก็สอนเด็กไปในตัวว่านี่คือ เทพนิยายจีนนะฮะ ซึ่งเรียนรู้ได้จากภาพยนตร์ เหมือนกับเทพนิยายกรีกโรมันอะไรพวกนี้นะ ซึ่งฝรั่งก็รู้จักเนาะ แต่เราไปเรียนของฝรั่งมากเกินไปจนเราไม่รู้จักเทพจีนน่ะ อันนี้คือเขาพยายามจะสอดแทรกสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเป็นจีนเข้าไปในเด็กโดยผ่านการ์ตูน ในเจียวจื้อนี่เก่งมาก เขามีมุก หลายๆมุกนะฮะที่เป็นมุกของคนจีนถึงจะเข้าใจไง ยกตัวอย่างเช่นท้ายเรื่องมันมีมุกเรื่องสแกนใบหน้าเขาเล่นมุกตัวนี้ได้ดีมากเพราะคนจีนจะเข้าใจ เพราะในประเทศจีนเนี่ยคุณไปไหนเนี่ยแม่งสแกนใบหน้าตลอดอ่ะไม่รู้จะสแกนไปไหนอ่ะคือคุณคุณคุณคนจีนคนจีนแบบรู้สึกเบื่อมากอ่ะมันก็เลยประชดในหนังว่ามีมุกว่าสแกนจนหน้าแบบเปลี่ยนไปอ่ะหน้ามันเปลี่ยนไปอ่ะมันก็เลยโดนว่าโดนทุบโดนต่อยจนหน้าบวมใช่ไหมมันก็หน้ามันเปลี่ยนไปอ่ะมันสแกนไม่ผ่านอ่ะ <laughs> พอสแกนไม่ผ่านเขาก็ไม่ให้เข้าไงนี่แหละมันเป็นมุกคนจีนแต่ฝรั่งไม่เห็นเกี่ยวอะไรสแกนใบหน้าเพราะคนจีนสแกนใบหน้าทั้งวันสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะคุยอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากการ์ตูนแล้วมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่องเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนเนาะภาพยนตร์ที่โจหยุนฟะแสดงเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ผมยังไม่ได้ดูผมไม่ได้อยากจะพูดเยอะเลยแต่ผมจะพูดสิ่งที่เขาวิจารณ์กันว่าโจหยุนฟะทุกคนรู้จักปีนี้อายุหกสิบเก้าแล้วเขามารับแสดงหนังเรื่อง Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นักสืบ Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ ปีที่ก่อนซูซีไทเฮาเพราะซูซีไทเฮานี่มันหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะฮะ เป็นภาพยนตร์ที่แสดงถึงคนจีนที่อยู่ในซานฟรานซิสโกนะครับสมัยตื่นทองนะครับโกยรายได้เป็นที่สองนะฮะอันดับสองนะฮะทำรายได้แปดร้อยล้านหยวนจากการฉายวันแรกวันเดียวนะครับได้แปดร้อยล้านหยวนอันดับสองของ Box Office ของเทศกาล ตรุษจีนนะเป็นภาพยนตร์ที่มีบทยอดเยี่ยมมากเขาเน้นที่บทผมจะบอกว่าหนังที่ดังๆในโลกนี้ บทคืออันดับหนึ่งครับบทต้องมาอันดับหนึ่งนะฮะอันดับสองหนึ่งจะเป็นการแสดงหรือว่าเป็นดารานะครับเขาบอกหนังนี้ที่บทดีมากนะฮะแล้วเขายังได้การแสดงที่ยอดเยี่ยมนะฮะจากนักแสดงที่เรียกว่าโจหยวนฟะนะฮะเฉินซื่อเฉิงผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เผยเผยว่าเขาไปถ่ายทำเรื่องนี้ทั้งเรื่องที่เมืองกวางเจานะครับแล้วได้โจชุนฟะมาแสดงในบทบาทที่ เขาบอกได้รับการยกย่องว่าเป็นนักแสดงที่ทำงานหนักนะฮะเป็นนักแสดงที่มีความเป็นเลิศในเรื่องของการลงทุนลงแรงในการทำบทนะครับเขามี วิสัยทัศน์ในการแสดงที่ดีมากเพราะเขาให้ความใส่ใจกับบทนะฮะให้มันเป็นธรรมชาติทุกอย่างเขาท่องบทให้เป็น จดจำได้แม่นยำและได้อารมณ์มากเลยครับแล้วก็เขามีออร่าในการแสดงที่แข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้ความชื่นชมจากคนพูดพูดว่าโจหยุนฟ้าเตรียมเวลาเป็นเวลานานจำบทพูดได้ทุกอย่างอย่างแม่นยำนะฮะวันนั้นเนี่ยนักแสดงเนี่ยมาทั้งสิบห้าประเทศนะ ล้วนยอมรับในฝีมือของโจหยุนฟ้าว่าแสดงได้เนียบมากอันนี้เป็นความวิเคราะห์นะครับทุกคนรักโจหยุนฟ้าและตบมือให้กับ ฟาเกอร์เขาชื่อฟาฟาก็แปลว่ามันเป็นภาษานี่ฮะภาษาจีนกลางชื่อเขาเนี่ยนะครับ ฟาเกอร์ทุกคนชื่นชมความยอดเยี่ยมของบทที่เขาได้รับและการแสดงที่ยอดเยี่ยมของการแสดงของเขา Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เป็นซีรีส์ ที่เป็นภาพยนตร์ที่ผู้ชมย้อนยุคไปสู่ซานฟรานซิสโกในประเทศสหรัฐอเมริกาปีที่ มีการฟื้นฟูสหรัฐอเมริกา จากแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็มีการ วิเคราะห์ว่าตอนนั้นเป็นยุครุ่งเรืองยุคหนึ่งของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ฟาเกอร์หรือโจหยุนฟ้าเนี่ย เป็นคนที่ผู้คนให้ความยกย่องว่าเขาเป็นคนที่ nice รู้สึกสนุกสนานกับการถ่ายทำนะครับ บรรยากาศในการถ่ายทำสนุกสนานมาก โจหยุนฟ้าชอบหยิบโทรศัพท์มาเซลฟี่นะฮะกับเฉินเฉินน้องสาวของเธอนะฮะคือในตัวละครเด็กๆมันมีละครมามาแสดงด้วยเขาก็ชอบเล่นกับเด็กๆมาถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยดูรูปสิมีรูปประกอบด้วยว่าโจหยุนฟ้าก็ พยายามที่จะทำตัวให้สนิทสนมกับเด็กที่ที่เข้ามาแสดงด้วยนะครับทำให้มีความสนิทสนมสามารถแสดงได้อย่างแนบเนียนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจหยุนฟ้าพยายามพยายามที่จะทำให้บทออกมาได้ได้ได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น อันนี้คืออันดับที่สองเข้าเมืองไทยแน่นอน ผมไม่มีค่าโฆษณา แต่ผมโฆษณาให้ทุกคนไปดูทั้งสองเรื่องนาจาร สองไชน่าทาวน์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์และเรื่องที่สามที่เข้าไปแล้ว ผมเสียดายมาก ไม่ทันดูไม่รู้จะทำยังไง หาเวลาไปดูไม่ได้จริงๆมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ เป็นหนังที่ผมโอ้โห ต้องดูให้ได้ แต่ว่าไม่รู้จะทันดูในโรงหรือเปล่า คงจะต้องไปดู ทางอื่นแล้วมั้งนะฮะเรื่องนี้ไม่อยากวิจารณ์เพราะวิจารณ์ไปแล้วหนึ่งคลิปไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ที่ผมวิจารณ์เรื่องมังกรหยกไปแล้วนะฮะแต่ผมจะบอกว่าเสียดายยังไม่ได้ไปดูนะชีเคอชีเคอนะฮะผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับที่มีความสนิทสนมกับกิมยงผู้เขียนอย่างมาก แต่มีเรื่องไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ในการแสดงเรื่องเกี่ยวกับเดชคัมภีร์เทวดาทำให้เขา รู้สึกทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจทั้งทั้งที่กิมยงก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็กิมยงโกรธเขฉีเคอะครับ โกรธมากเรื่องเกี่ยวกับเอาบทละครเขาเนี่ยเด็ดคำเด็ดบทแล้วนวนิยายเขาเนี่ยไปทำเสียเละเลยตัวให้หลินจิงเสียมาแสดงเป็นตรงฟังผู้ป้ายเนี่ยเขาบอกว่าหลินจิงเสียเป็นตรงฟังผู้ป้ายเขาก็โอเคนะ แต่เขาฉีกบทของเขาเสียเป็นแบบใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนจินตนาการของกิมยงแต่หนังมันดังอ่ะ หนังมันออกแล้วมันดังอ่ะนะฮะดังมากนะครับเรื่องนี้หนึ่งเก้าเก้าสามเด็ดคัมภีร์เทวดาเนี่ยยิ้มเย้ยยุทธจักรเนี่ยหลินจิงเสียแสดงกับลีเหลียงเจียนะฮะเจ็ตลีแสดงนำประสบความสำเร็จถล่มทลายไปทั่วเอเชียเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนถ้าใครไม่เคยไปดูที่เป็นวัยรุ่นเด็กนะมันอย่าอาจดูหนังมันเก่าไปหน่อยเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมมากเพราะมันแสดงถึงความเลวร้าย ของนักการเมืองชั่วๆ <laughs> ในอดีตเขามาเปรียบเทียบให้ฟังในหนังนะฮะก็เลยชอบตรงที่มันเปรียบกับนักการเมืองชั่วๆ <laughs> ที่ทำร้ายสังคมอะไรประมาณนี้ดีใจครับที่ได้ไปดูหนังจีนในประเทศจีนในครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เห็นการ์ตูนจีนพัฒนาหลังจากที่สิบห้าปีที่ผ่านมาผมได้ไปสัมผัสแอนิเมชันที่ประเทศจีนตอนที่มันตั้งไข่ก่อกำเนิดที่เมืองเฉินตูตอนนี้เฉินตูสตูดิโอโคโค่ชื่ออะไรเนี่ยโคโค่สตูดิโอเนี่ยกลายเป็นอันดับหนึ่งของจีนและคิดว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนักเขียน สี่พัน คน ตะวันตกไม่มีทางทำได้ครับ เพราะตะวันตกก็มาจ้างจีนจีนเขียนครับ ไม่ได้เขียนเอง มันใช้แรงงานมหาศาลในการเขียนน่ะ คอมพิวเตอร์มันไม่ใช่ง่ายนะครับ เขียนรูปออกมาแต่ละรูปเนี่ย มันใช้แรงงานสูงมาก ฉะนั้นผมก็คิดว่าใครที่มีโอกาสได้ไปดูนาจาสองจะคิดเหมือนผมครับ สุดยอดหนังครับ ทั้งบท ทั้งภาพยนตร์ แอนิเมชันที่มีกราฟิกสวยงาม ทั้งมีเทพนิยายประวัติศาสตร์จีนที่มีความรุ่งเรืองมาก เราจะเห็นความรุ่งเรืองในอดีตของจีนที่มีจินตนาการถึงเทพต่างๆนะฮะ แล้วก็มีการต่อสู้ในลักษณะของแฟนตาซีนะฮะ ซึ่งมันต้องทำเป็นการ์ตูนนะ ถ้าทำเป็นธรรมดามันทำไม่ได้ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน